กราบสวัสดีค่ะ พี่น้องขายินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวย ช่วงเช้าๆเย็นๆพี่น้องเอ้ยเว้ากันแต่เดึกแต่ดื่นเย็นคักพี่น้องอากาศยังหนาวคือเก่าเอาความเฮความฮาความปัง ความร่ำรวยมาฝากพี่น้องเฮาเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เรามาเจอกันของวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ หกแปด นะคะ เป็นวันที่ เก้า ที่โชคดี เป็นวันเปิดซิงเปิดตัวรอบแรกของอาจารย์ รัฐบาลไทยนะคะ มาจากที่ไหนไปดูสินะคะพี่น้องหลวง ปู่คำชนนะคะรัฐบาลไทยจากปู่คำชนนะคะ มาขอฝากเปิดตัวรอบแรกนะคะ พี่น้องจากลูกศิษย์ลูกหาทรงเข่าประกวดนะคะ พี่น้องเอามาเป็นตัวเลขแนวทางของงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกแปด ค่ะพี่น้องเปิดตัวรอบแรกนะคะ ได้ยินข่าวว่าเลขแตกเลขปังดีเข้ามาหลายงวดแล้วนะคะ ล่าสุดแตกหาหนึ่งนะคะ สามตัวแตกก็เคยเข่านะคะ เข่าสองศูนย์เก้าว่าซั่นค่ะพี่น้องอาจารย์เพิ่นเว้ามาแนะนำมาให้เฮาฟังนะคะ พี่น้องอ่าที่แรกก็บ่รู้ที่ไปที่มานะคะ พี่น้องว่าเลขอาจารย์ปู่คำชนนี่มาแต่ไสนะคะ พี่น้องซ้อเขียวก็เลยโทรไปหากับอาจารย์ผู้ที่นำเลขมาให้ซ้อเขียวลงนะคะ พี่น้องมาจากไสนะคะ พี่น้องมาจากวัดแห่งหนึ่งจากหลวงปู่คำชนค่ะพี่น้องถ้าผู้ใดเคยได้ฟังอยู่ช่องอื่นนะคะเอ่อก็จะรู้รายละเอียดของปู่คำชนนะคะพี่น้องหรือว่าจะได้ยินเรื่องเล่าของเพิ่นมาตามช่องแล้วนะคะรายละเอียดเป็นจังใดกะบางที่ถ้าซ้อเขียวเว้าผิดเว้าถูกกะขออภัยนะคะพี่น้องเพราะว่าตัวเลขแนวทางมาใหม่เราอาจารย์กะ เพิ่งจะรู้จักกันใหม่ๆค่ะพี่น้องบางที่นะเอิ้นชื่อกะผิดพี่น้องนะคะด้วยความที่ว่า มันเว้าบ่ถูก นะคะพี่น้องเออลืมชื่อนะบ่ชินบ่คุ้นเคยนะคะพี่น้องเออแล้วใครนะคะที่จะชมฤกษ์งามยามดีนะคะเข้าไปชมที่คลิปของสองเซียนดังนะคะของพ่อเซียนเพลงแล้วก็พ่อเซียนหนองหานนะคะปล่อยลงช่องไปแล้วนะคะฤกษ์งามยามดีวันนี้นะคะจะเป็นคลิปแรกของทุกวันนะคะฤกษ์งามยามดีเนาะค่ะเอามาฝากกันสิ่งดีๆนำไปใช้เป็นชีวิตจิตประจำวันพลิกร้ายกลายเป็นดีนะคะอะไรมันจะได้ดีขึ้นนะคะพี่น้องจากไม่มีทางออกไม่มีทางแก้สิ่งดีๆที่ซ้อเขียวนำพามาให้ เป็นเรื่องมงคลเป็นเรื่องราวดีๆในช่องนะคะอาจจะทำให้ทุกคนมีช่องทางมีวิถีชีวิตที่พลิกผันปรับ สภาพความเป็นอยู่ปรับการกระทำของจิตประจำวันปรับนิสัยปรับ อ่าตัวเองนะคะให้เข้ามาอยู่กับเรื่องราวที่ดีๆนะคะที่ซ้อเขียวได้แนะนำให้จากคนที่ไม่เคยรู้อะไรนะคะมีคนมาแนะนำในเรื่องราวดีๆนะคะก็จะก่อเกิดบ่อเหตุแห่งความโชคดีนะคะมีความสุขนะคะจากร้ายก็จะกลายเป็นดีนะคะเอามาใช้ให้เป็นกิจวัตรประจำวันเราได้เลยนะคะด้วยความเชื่อและศรัทธาซ้อเขียวใช้เป็นประจำก็เลยแนะนำสิ่งดีๆมาฝากค่ะถ้าซ้อเขียวไม่ได้ฟังคลิปนี้จากอาจารย์ไม่ได้ไปฟังไปชมนะคะซ้อเขียวกินไม่ได้นอนไม่หลับเดินไปไหนไม่มั่นใจค่ะพี่น้องเอ่อนี่รู้จักอาจารย์มาโดนแล้วแล้วก็ ใช้ สิ่งที่อาจารย์แนะนำเอามาเป็นประโยชน์ให้กับตัวเองนะคะพี่น้องก็ดีขึ้น นะคะการรู้สึกว่าทุกสิ่งอย่างมันเป็นไปได้ นะคะพี่น้องด้วยความเชื่อและศรัทธานะคะพี่น้องเอาลองลองเข้าไปฟังเข้าไปพิจารณาเนาะว่าไม่มีเรื่องงามยามดีแต่ก็มีเรื่องราวดีๆให้ฟังบางวันนะคะเอ่อมีเรื่องเตือนกันมีเรื่องให้ระมัดระวังนะคะเอ่อเตือนภัยกันก่อนนะคะเอ่อเรื่องไหนดีเราก็มีให้เป็นบางวันนะคะเพราะว่าดาวโคจรมันไม่เหมือนกันนะคะพี่น้องอ่ากกราบขอบคุณขอบคุณต้นฉบับครูบาอาจารย์เพิ่นนะคะผู้ที่เพิ่นให้คำดีๆแนะนำสรรเสริญมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆนะคะที่ซ้อเขียวได้ นำเรื่องราวของท่านมาสู่ท่านผู้ชมทางช่องของซ้อเขียวนะคะพี่น้องซ้อเขียวก็กราบขอบพระคุณและขอให้อาจารย์จงเจริญรุ่งเรืองไปเรื่อยๆเราไม่เคยเห็นตัวตนที่แท้จริงแต่เราเห็นกันทุกวันทางช่อง ก็ฝากความรู้สึกดีๆนี้นะคะไปหาอาจารย์ นะคะให้อาจารย์มีแต่ความโชคดีสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะคะให้ร่ำรวยเงินทองสมดังใจปรารถนาครอบครัวมีความสุขค่ะอ่าเพราะว่าอาจารย์เพิ่นอ่าเป็นนักดูดวงนะคะเป็นนักดูดวงนะคะเอ่อเราก็ เอาสิ่งดีๆเหล่านั้นมาแนะนำกันนะคะพี่น้องเพื่อที่จะให้มีสิ่งดีๆเข้ามาให้เราได้ฟังได้ชมกันด้วยเนาะค่ะนี่ซ้อเขียวเว้าจากความรู้สึกจริงแล้วก็ สิ่งดีๆที่มีให้เอาออกจากอกจากใจมาฝากกันนะคะพี่น้อง ก็บ่เคยลบหลู่บุญคุณครูบาอาจารย์นะคะ อ่าถึงเราจะไม่รู้จักกันแต่เรามีความผูกพันทาง การเบิ่งในช่องนะคะพี่น้องบ่ว่าอาจารย์ได้ก็สร้างนะคะพี่น้อง ทุกคลิปทุกช่องนะคะที่เราเข้าไปดูไปชมนะคะพี่น้องมีตัวตนหมดนะคะไม่ใช่ของปลอมนะคะ <laughs> ค่ะพี่น้องบางที่อาจารย์เพิ่นอาจจะเบิ่งซ้อเขียวอยู่ก็ได้นะคะเราไม่รู้หรอกว่าใครดูเรามั่งนะคะพี่น้องแต่ถ้าคอมเมนต์มาเรารู้ค่ะพี่น้องนะกดมาให้กำลังแรงใจกันรัวๆนะคะพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ทุกครั้งนะคะพี่น้องเพื่อไม่ให้พลาดโอกาสของการแจ้งเตือนนะคะในทุกคลิปทุกแนวทางนะคะอ่า เอาบาดที่นี่มาโง่ใส่ตัวเลขแนวทางบาดที่นี่พี่น้องอ่าเว้าไปไกลๆก็บ่ลืมดอกหลวงปู่คำชนนะคะพี่น้องอ่าหลังจากแตกหาหนึ่งแล้วนะคะพี่น้องล่าสุดนี้นะคะพี่น้องเพิ่นว่ามานะคะพี่น้องซ้อเขียวบ่เห็นดอกแต่ว่าเพิ่นว่ามาก็เลยว่านำเพิ่นนะคะรอบนี้แคปหน้าจอไว้ก่อนก็ได้ถ้ายังบ่ทันได้มั่นใจบ่ทันรู้จักอาจารย์เป็นที่แน่นอนนะคะพี่น้องเออยังไม่รู้จักอาจารย์เป็นหลักเป็นแหล่งหรือยังไม่รู้จักแบบอืมมั่นใจแล้วก็ฟันธงนะคะพี่น้องเออเฮาก็แคปหน้าจอไว้ซะก่อนถ้าตามงวดหน้างวดรุ่นถ้ามันเข้าก็ได้แต่ว่าท่านเพิ่นเอาเพิ่นก็ได้เด้บัดนี้เฮาบ่ได้เด้บัดนี้แม่นบ่พี่น้องโอ้เสียใจเด้แม่นบ่เสียดายเด้แม่นบ่เวลาเลขออกมานะคะแต่ซ้อเขียวว่าตัวใดพี่น้องมักตัวใดพี่น้องอยากได้จัดไปอย่าให้เสียนะคะพี่น้องอ่าใส่ดุลพินิจพิจารณญาณในการรับชมมักตัวใดจัดไปค่ะพี่น้องอืมแต่ถ้าไม่ชอบก็แคปหน้าจอไว้พิจารณานะคะตัวเลขเป็นเพียงแนวทางอาจารย์มาใหม่เฮายังบ่รู้หลักรู้แหล่งว่าไปมาจังใดเลขแนวทางเนาะแล้วก็ถ้าผู้ใดที่รู้จักปู่คำชนนะคะพี่น้องเพิ่นรู้จักแล้วว่าเลขปู่คำชนมาจังใดแบบใดฟ้าวนำโลดคันว่ามันถูกดีปานนี้พี่น้องเขาเทิงสามตัวเทิงสองตัวไผสิบ่มันเนาะห่วยมันมาจากคู่แล้วนี่คู่เด่นก็มาสามคู่คู่รองสามคู่สามตัวแตกมาสามหางพี่น้องอืมฮู้บ่สามหางสามชุดค่ะพี่น้องอ่าบางที่คนคนเฮาก็ฟังภาษากันบ่ค่อยรู้เรื่องเบิดเดะเนาะพี่น้องไม่ชัดเจนไม่รู้แปลภาษาบ่ออกก็มีค่ะพี่น้องพี่อ่าโดยเฉพาะพี่น้องพื้นบ้านเฮานะคะอ่าคนอยู่ในเมืองไทยเฮานี่ก็มีหลายภาษาเดะเนาะพี่น้องอ่าก็เกรงใจอยู่นะคะพี่น้องเออเกรงใจอยู่นะคะพี่น้องแต่ว่าซ้อเขียวก็เป็นคนเว้าแบบเอาทัศนคติเอาความเป็นตัวตนของเจ้าของออกมาโลดนะพี่น้องลางเทื่อก็มีไทยปนลางเทื่อก็มีลาวปนค่ะพี่น้องแล้วแต่อารมณ์แล้วแต่อ่ามันสิไปนะค่ะพี่น้องแต่ละช่วงของการเว้าเนาะค่ะพี่น้องสำหรับตัวเลขแนวทางงวดนี้เปิดตัวรอบแรกเป็นจังไดบาดที่นี่พี่น้องเฮาไปตามตัวเลขแนวทางกันนะคะพี่น้องของงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกแปดของหลวงปู่คำชนกันนะคะเว้าแล้วก็ตามตัวเลขแนวทางกันได้เลยค่ะพี่น้องค่ะค่ะมาแล้วนะคะรัฐบาลไทยนะคะของปู่คำชนนะคะสิบหกกุมภาพันธ์หกแปดนะคะวิ่งรูดห้าและแปดบนล่างนะคะชุดวีนนะคะมีศูนย์มีหกมีเจ็ดมีสามมีสองนะคะคู่เด่นห้าแปด ห้าหก ห้าศูนย์คู่รองแปดศูนย์ แปดหก แปดเจ็ด สามตัวแตกให้ห้าแปดศูนย์ แปดหกห้า หกแปดห้าค่ะพี่น้องเอาพิจารณาแล้วก็แคปหน้าจอกันนะคะสำหรับเลขปู่คำชนเปิดตัวรอบแรกขอแจ้งเกิดทางช่องซ้อเขียวก็ยินดีต้อนรับและยินดีน้อมรับครูบาอาจารย์ยินดีให้ บริการในตัวเลขเป็นสะพานบุญให้กับทุกๆอาจารย์ทุกสำนักนะคะ ยินดีเป็นสะพานบุญให้นะคะ กับทุกอาจารย์ทุกสำนักดังนะคะ อ่าขอให้เลขแตกปังในการเปิดตัวรอบแรกครั้งนี้นะคะ เป็นวันที่เก้าขอให้เป็นเก้าแห่งความโชคดีนะคะ เปิดตัวรอบแรกวันนี้ขอให้แตกปังนะคะ ขอให้คนเข้ามาดูเยอะๆ ให้ยอดวิวอาจารย์เยอะๆนะคะ อ่ารัฐบาลไทยปู่คำชนค่ะพี่น้องฝากไว้เปิดตัวรอบแรก สิบหก กุมภาพันธ์หกแปด หลังจากแตกล่าสุด ห้าหนึ่ง นะคะ ก่อนหน้านั้นก็แตกสามตัวมานะคะพี่น้อง อ่าสองศูนย์เก้าค่ะพี่น้องรอบนี้มาให้วิ่งรูด ห้า และ แปด บนล่าง ชุดวีนมีศูนย์มีหกมีเจ็ดมีสามมีสองนะคะ คู่เด่น ห้าแปด ห้าหก ห้าศูนย์ คู่รอง แปดศูนย์ แปดหก แปดเจ็ด สามตัวแตก ห้าแปดศูนย์ ห้าหกห้า อ่า แปดหกห้านะคะ แปดหกห้าค่ะ แล้วก็หกแปดห้านะคะ อ่า พิจารณากันได้เลยนะคะ อ่า ถูกใจผู้ใดบ่น้อค่ะพี่น้อง อ่า ถ้าถูกใจก็ดีใจนำนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ เพื่อแผ่เมตตาสร้างบุญสร้างกุศลส่งผลบุญให้แก่กันนะคะ บุญบารมีเสมอกันนะคะศีลเราเสมอกันเราจะเจอกันทุกวันนะคะ อ่า เลขจะแตกจะปังอยู่ที่ความศรัทธาของแต่ละบุคคลนะคะ เข้ามาแล้วให้พอแต่ความเฮความปังค่ะพี่น้อง อาจังไดซอเขียวก็ฝากหลวงปู่คำชนไว้เพียงแค่นี้ค่ะพี่น้อง พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ